กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุทุกคนเนาะกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญบ้านป่าอีกแล้วเนาะมื้อนี้ก็แดดร้อนพอสมควรเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือตอนนี้บ่าวบุญก็นั่งอยู่ที่โต๊ะหินอ่อนเพื่อนน้องธงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มีทางบ่เชียงเพิ่นก็เข้ามามอบของอยู่ของกินนั่นแหละพี่น้องเอ้ยให้ทางน้องธงเนาะโดยก็ตอนนี้เพิ่นก็กำลังตากแดดมุงหลังคาอยู่เนาะกับ ลุงเพิ่นพี่น้องเอ้ย ลุงเพิ่นก็อยู่ทางหลังคาพุ่นแหละพี่น้อง มุงสังกะสีต่ำต่ำอยู่เนาะเพราะว่าฝนก็ บ่ได้ตกแต่ว่าถ้าเอ้าแบบนี้น่ะฝนสิตกแฮงเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันแดดฝนนั่นแหละ มันเป็นฤดูฝนเนาะมันก็มีแดดแบบเอ้าจังซี่น่ะส่วนหลายก็สิเฮ็ดออกพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะแดดฮ้อนแดดแฮงขนาดเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ โดยจังใดจังหน่อยบ่าวบุญก็ สิเข้าไปทักทายสบายดีทางลุงเพิ่นนำเนาะ เพิ่นก็คือสิใกล้ สิลงน่ะจากหลังคาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า มันร้อนแฮงเนาะคือสิบ่ไหว แนมเบิ่งเพิ่นนี่คือสิ ใส่แว่นตาพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันสะท้อน ขึ้นเด้แสงมันน่ะเนาะแสงแดดมันสะท้อนใส่ตาแล้วก็ต้องใส่แว่นตาเนาะพี่น้องโดย ไปพี่น้องจังไดก็ไปหาทาง ลุงน้องธงกับน้องธงเลยพี่น้อง โตแดดแดดก็บ่อย่ายอมพักบ่
ลงแม่ลงพักลงพัก
<laughs> เออ ถึงขั้นใส่แว่นดำเนาะมื้อนี้
โอ้ไม่ใช่เลื่อมตาแห้งพุ่น
เพิ่นขึ้นแล้วเพิ่นเลื่อมตาแล้วเพิ่นลงมาใหม่เลยขึ้นใหม่
โดย <laughs> สบายดีทั้งป้านำเนาะโดย
สบายดี
โตเร่งมือบ่
เล่นมือเล่นมือ
<laughs>
ยังอยากขึ้นอยู่แหละ
ขึ้นอยู่แล้ว
อยู่เรือนงามเลย
โดย
ก็ได้แบบนี้เห็นได้ค่ะ
<laughs>
ก็สิได้เรือนงามตะกี้อยู่กระตุกกระตักไป
โดยสบายดีทั้งน้องทงนำเนาะ
พอส้นพ้นส้นแดด
โดย
อันนั้นน่ะ
แป้นนี่ท่านได้ตอกเนาะ
ดีดีเลยอัน ได้อยู่เฮือนงามเลยบัดนี้ ดีใจหลาย
<laughs> ดู
บ่ได้เฮ็ดบ้านนี่ก็บ่ได้เฮ็ดมื้อซื่อนี่ก็บ่ได้เฮ็ดเฮ็ดน้อยหนึ่งแล้วก็ไปเลาะ กับน้องทงพาน้องทงไปเลาะที่เลาะทาง
โอ้เลาะที่เลาะทาง
แล้วก็บ่มีผู้ซอยมือแล้ว
โดยได้แต่บ่บัดนี้
ได้แล้ว
ได้เฉยปะ
ได้อยู่บรรทัด
โดย
งามๆได้เป็นบุญบรรทัดบ้านยังกลับไปหลินก็สะดวกสบายบาดนี้ฮะ
โดย โดยสบายแล้วบัดนี้เนาะ
บาย
<laughs> ได้แวะหาอยู่หั่นแล้วบัดนี้ <laughs> พาเด้อเหงื่อแตกเหงื่อแตนเนาะ
แดด
แดดแฮง
พ้นมันพ้นโพดแดดแดดโพด
<laughs> บัดพลกันจนเฮ็ดบ่ได้มาแดดก็เฮ็ดบ่ได้ ฮ้อนดีเนาะพุ่นนี่ ยังดีเนาะมุงได้ข้างหนึงนะเวลาอันลงมาพักผ่อน
น้ำใกล้นี่ก็มีอยู่มันแพง10 คูณ 10เพิ่นอยากได้เป็นแสนผู้
ปาโต
ขอก็บ่ได้
อยู่นี่อยู่อันที่ว่าอันไปถามได้เท่าไหร่ซะ
อัน หน้าทางหัน14
14
เลิกเข้าไปหัน25
โอ้
70,000เขาจะได้แสนและแม่ก็ขอ
ต่อน้ำเพิ่นเนาะ
ขอได้เหตุได้สัน คนอาชีพเผาถ่านบ่มีเงินมีคำคอยมาขอบ่อนอยู่บ่อนเช้าได้เหตุได้ก็ขอแหละ
เลย
ได้ก็สิบ่อีดูกูนาบ่แม่ว่า คนถูกยาก
เลยแต่ว่าได้หม่องหิมทางพอดีบ่
แม่
ก็หิมทางทางในอยู่แหละ
มันเห็นทางอันทางแดงเขาไปทางไหนนะทางแดงแล้วก็ลักไผ่ก็อยู่กับต้นในอัน แจ้โลด
โดย
ลักไผ่ผ้า
โดยโดย
พื้นไผ่เพิ่นก็สิโอนให้เลยเพิ่นมา
โอ้
มาอยู่ก็ได้ เจ้าที่เพิ่นก็จบจบดอก
โดย
เพิ่นก็ได้ เพิ่นก็อยากทำบุญคือกันว่าซั่นซะ
โดย ก็ดีใจนำเนาะที่จะมีที่ที่ทาง
เพิ่นก็ราคาเป็นแสนนะเพิ่นก็ยังลดถึง70,000หั่นนะ
โดยโดย
เพิ่นก็อยากโพดผู้ถูกผู้ยากเห็นได้ไหน
<laughs> นั่งพักเมื่อยก่อนเนาะ จักหน่อยลุยต่อ เป็นไงยังดีเนาะข้างนี้แล้วนะ ก็ อยู่บัดเร่งให้แล้วก่อนฝนตกนะเนาะ โดยโดยเมื่อวานนี่น่ะบ่ได้เฮ็ดเนาะลุง
ค่ากะสิเร่งให้แล้วตอนค่ำนี่ได้
ฮะ
คันบ่คือบ่ค่ากะสิเร่งให้แล้วตอนค่ำนี่อีก
อันนี้บ่
แม่นแหละ ก็ยังสิคืออยู่จะหน่อยอันสิไปอีได้บ่าวเตียงเขามานี่แหละก็ไป
โอ้บ่เตียงเพิ่นสิเข้ามาไปซื้อเลยบ่มื้อนี้น่ะ
แม่นแหละ
โอ้คือแบบว่าอันที่น่ะเฮาหาได้เรียบร้อยเนาะ
แม่นแหละ
เหลือแต่อันไปจ่ายเงินเพิ่น
แม่นแหละเจ้าของเพิ่นก็อยากด่วนๆแน่ว่าซั่นเพิ่นก็ฮ้อนแน่ว่าซั่น
โดย เพิ่นก็ฮ้อนเนาะ
เพิ่นก็ฮ้อนเพราะเพิ่นเจ้าของเพิ่นก็ได้
โดย แต่ว่าอันบ่ได้ไปเวียกก็แล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นแหละ
โดยโดยแต่ว่าสังกะสีนี่คือ สั่นเนาะ ต้องลบ
ต่อ
ต่อบ่ โดยโดย ต่อทางนี้เนาะบ่ได้ต่อทางอันค้อนตัวนี้เนาะ
กันสิ ขึ้นเทิงบัด ค้อนสั่น
ค้อนสั่น มันสิพระเนาะก็เลยต่อทางนี้ดีกว่า
ต่อทางเทิงดีกว่า
แล้วก็ลบเนาะ ไอ้สั่นยาวนี่ซ้ำกันบ่ครับทางนั้น ซ้ำกันเลยสังกะสีนะ
ทางนั้นบ่ได้ต่อ
ทางนั้นน่ะบ่ได้ต่อ อ๋อต่อทางเดียว โดยโดย พักเมื่อยเลยพากันกินข้าวกินน้ำน่ะบ่มื้อนี้น่ะ
บ่ทันได้กินนะ ทันได้กินข้าวกินน้ำ
เตรียมหยังกินนี่
ต้มหน่อไม้
ต้มหน่อไม้อีกแหละ
ต้มหน่อไม้กับแจ่ว
โอ้
ขึ้นมาเห็ดแล้วเลยละกะ ลงมาก็เฮ็ดอันนี้แล้วก็ไปหาหน่อไม้ก่อนแล้วก็มาต้มแล้วก็เฮ็ดอีกบัดนี้หามาต้มปลาไว้แล้วก็เฮ็ดอีก
สิบ่เป็นร่วงบ่กินแต่หน่อไม้แท้
จักแล้วเอ้ย
จักหน่อยก็จักสิเป็นร่วงจักสิเป็นกระเพาะเนาะ
จักเลยถ้ามาผัดแล้วกันบาดมันสิเป็นแล้วก็ได้
กินแต่ของอันยืนนะว่าง่ายๆของไปบ่เป็นนะ
ของป่าของดง อาหารพื้นบ้านเฮานี่แหละ
คำ
สิไปซื้อหมูก็บ่มีเงิน
โดยคำสิไปซื้อของอยู่ของกินเฮาก็หาเช้ากินค่ำก็พอหาของป่ากินแล้วๆไปเนาะจ้ำจุจ้ำแจ่วไป
หาก้านกบก้านเขียดก็บ่ได้เดี๋ยวนี้บ่มีเดี๋ยวนี้หาบ่คือวางหัน วางหันหันพอได้กิน
มันอึดเด้อบ่
เดี๋ยวนี้นะมันอึดแล้วมันบ่มีแล้วเดี๋ยวนี้นะ คันวางพ้นตกใหม่เดือน6เดือน7หันพอได้กินอยู่
โดย
เดี๋ยวนี้ก็มีแต่หน่อไม้นี่แหละจีหล่อจีนายก็บ่มีได้เดี๋ยวนี้หันใด
บ่มีบ่ โดย
มันหมดแหละมันคนหลายค่อยว่า
คนหลายกว่าของกิน
คนหลายก็ของกินแหละมันหมดมันออกแม่แพ้ลูกบ่ทัน
เพิ่นหาตัวหาเนาะ
แม่นแหละ
ขนาดหน่อไม้แท้ๆก็ยังเกิดบ่ทันเนาะ
แม่นแหละ
หน่อไม้ก็
บ่คือบ้านเพิ่นได้คือบ้านเพิ่นทางพุ่นน่ะบ่อึดบ่ยากเพิ่น คือประเทศไทยหั่นน่ะ
โดย
บ่อึด บ้านเฮานะว่าแต่มัน ปะโลออกมาแล้วก็แม่นเอาโลดจะบ่เอากับหมู่เอา
ก็คือว่าน่ะเนาะบ้านเฮาส่วนหลายก็มีแต่หากินของธรรมชาติเนาะ
แม่นแหละ
ตามตรงไร่ตรงนา ทางบ้านก็หากินยากคือกัน กบเขียดกับฝนตกก็ก้านก็บ่ได้ค่อยมี
แม่นแหละคือกันนั่นแหละยาก
โดย
หากินก็ตะตกตะแตนก็บ่มีคือตะเก่า
แต่ว่าก้านตักแตนนี่ก้านในป่านี่บ่
น้ำปลาเนี่ยมันนี่หักบ่มีได้
อ๋อ
บ่มีคือตะเก่าอ่ะปีตะเก่านี่ก็พอได้กินปีนี้เสือบ่มีอะไรแหละไปก้านก็บ่พอสิได้
โดย
ตะเก่าเสือพอได้กินปีตะเก่านะอากาศน้ำมันนี่ก็พอได้ขัวพอได้อันนั้น อันนี้บ่ แม่ก็เลาะก้านอยู่เมื่อคืนนี่นะ
เราก้านอยู่บ่แต่บ่ได้
บ่
โดยป้าแดดก็เนาะบัดแดดก็แดดแบบ
เด็ดสิพ้นเลย
มันสิ
แม่นนะแดดแบบนี้เขาว่าย่านพ้นเขานะ
มันสิตกใส่อันห่อข้าวนี่บ่จักเลย
ฝนตกเลย
ห่อข้าวนี่มื้อใดมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่บ่
มันพหัสห่อมันสุกใส่บาตร
โดยเพราะจังอันเข้าไปตลาดโลด ป้าอิหยังผลไม้คือหลายแท้นี่ คิดบ่ออก
ก็สิห่อข้าวแล้วห่อวันพฤหัสวันศุกร์ใส่บาตร
โดย วันศุกร์เนาะ วันศุกร์ใส่ข้าวประดับประดินเดือนเก้าบ่
นั่นแหละ
โดยน้องทงก็ไปบ่ <laughs> ไปใส่บาตรอยู่พี่ใส่บาตรใด
บ้านธาตุ
อ๋อท่านทางนี่บ่อ๋อคนคือสิหลายเนาะอยู่พี่เนาะ
หลาย
โดย เพราะว่า แต่ละบ้านนี่คือสิมาวัดนี้เนาะ
วัดป่าก็มีเขาก็ แบ่งวัดไปวัดป่าก็มีทางนี้แหละวัดป่าก็
อืม
แต่คอยหันไปแต่วัดบ้านธาตุ
โดย
บ่ได้สุเข้าวัดป่า
โดย เนาะพักจักหน่อยลุยต่อให้แล้ว <laughs> แต่ว่าไม้นี่ครบไปแล้วเนาะ
ครบแล้ว
บ่ได้
เก็บไม้เก่าไม้อันนี้เลยเห็ดเช่นเห็ดสั้นมันก็ได้แล้วก็
โดย
ตอกไส้ไปเลยก็ได้
ก็
แล้วตัวนี้เลยก็ได้
ไม้ครบไปแล้วมันก็บ่เฮิงแล้วเนาะก็มีแต่อัน มุงสังกะสีแล้วมื้อนี้ก็ที่เหลือก็ปูแป้นเนาะปูแป้นแล้วก็อัน
ตอกเส้นตอก
ตอกเส้นเอาผ้าใส่ก็ อยู่เรียบร้อยเนาะ โดยได้หมองอยู่ดีกว่าเก่า <laughs> พอฝนตก บ่หัวเนาะ
ผ้าบ่หัว
พระบ่หัวพอดีอยู่พอดีอยู่นะสองคนเนาะ โดย ข้าวน้ำบ่ทันได้กินซ้ำมื้อนี้ สิพ่อแต่หน่อไม้เนาะคือเห็นก็ได้
และแจ่วปลาแดกและ
<laughs> เอาอะไรพ่อแต่หน่อไม้เอาอะไรพ่อแต่หน่อไม้
แจ่วปลาแดกจักสิพ่อแจ่วกะปิและ
โดย ก็กินได้ก็บ่ดีคือว่าหน่อไม้เนาะ แต่ก็จำเป็นคือว่าน่ะ
เป็นหั่นแหละกินไป
หลีกเลี่ยงบ่ได้
แม่นล่ะ มันบ่มีแหละก็กินไปนี่แหละ
โดย
หาเงินก็บ่ทันของซื้อบัดมันแพงเงินเฮาผัดบ่หลายบาทนี่
ถ่านก็ยังบ่ได้ถมบ่
ยังฮอดบ่ได้ก้องนี่
โดย ของน้องธงก็ยังบ่ได้กองเนาะ
โดย
<laughs> ก็ค่าเวียกซอยลุงนี่เนาะ ค่าหลายอย่างอยู่
ก็คิดหาได้คิดจักสิไปหาทางใดจังสิได้สิไปหาอยู่ไสเด้ ก็คิดแล้วก็ว่านนี่สองมื้อน่ะไปเลาะนะ
เลาะอันที่เห็นบ่
เลาะที่นะ
แต่อยู่นี่น่ะเพิ่นบ่ขายเนาะ
ขายเพิ่นก็อยากขายกะเลพันหานี่ เพิ่นบ่อยากแบ่งขายหย่อยหั้นนะ
โอ้เอาแบบใหญ่ยกสุดเลย
เพิ่นก็ขายหลายๆ
อ๋อ
เพิ่นก็บ่แม่นคนถูกคนจนเนาะ
โดย
คนรวยหั้นนะ
คือเอาเว้าง่ายเฮาต้องการอยากได้ซื่อเนาะ โดย เฮาต้องการอยากได้หม้องนี้ซื่อก็บัดนี้เพิ่นบ่ได้อยากขายเพิ่นก็ต้องเว้าแพงไว้อยู่แล้วเนาะ โดยก็
เพื่อนของพ่อเฒ่านี่ก็เพิ่น อยากให้อยู่10 คูณ 10เพิ่นจะได้100,000
10 คูณ 10 100,000
ก็สิหมดแล้วฉัมปลุกเฮือนซำนี่ก็หมดแล้วขี้ดิน
โดยก็บ่เฮ็ดอย่างอื่นบ่ได้เนาะ
อ่ะ
แต่ว่าอันไปเบิ่งนี่เท่าไหร่นะ
70,000ก็กว้างเติบยาว 25
อันคูณ โอ้
ยาว25แล้วก็ทางกว้างมัน14 เมตรหน้าทาง ดินก็เสมออีกบริสุทธิ์บริสวย
บ่ได้ถมหยังเลยบ่
บ่
เขากวดเกลี้ยงเลย
เขากวดเพียงเลยเพิ่นก็อยากได้อีก
แบบเป็น
หมู่ได้กองเขาไปอยู่น้ำหนนะเจ้าที่เขาก็ได้ เขา
แบบหม่องอันนั้นน่ะคือเพิ่นรุดแบบเพียงเรียบร้อยแล้ว
แม่
บ่ได้มีต้นไม้ต้นหยังบ่
บ่เพิ่นปรับหน้าดินแล้วเรียบร้อย
โอ้ ดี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 ก็ถือว่าพอเอาอยู่เนาะแบบ มันก็เป็นเขตที่ว่าในเมืองพร้อมนะ
เออก็สิเป็นเมืองและบรรทัดนี่
มันก็ถือว่าในเมืองได้อยู่นี่เนาะ ในเมือง มันเป็นทางผ่านที่ว่าเข้าหมู่บ้านใหญ่อยู่แล้วเนาะ
แม่น
เข้าทางนั่น
คันว่าอัน ผู้มีเงินเนี่ยไปซื้อเนี่ยเพิ่นก็บ่อยากลุดอยากลุยพุ่นแล้วว่าซั่นซะนั่นก็ได้
อันนี้ก็ไปต่อนำเพิ่น
อันนี้ก็ไปต่อน้ำเพิ่นแล้วขอและพอหนบก็หนบพอไหวก็ไหวและแม่ก็ได้เฮ็ดได้ซั่น
ว่าไง
บ่มีให้ได้อาชีพก็เผาถ่านบ่ได้ ขาบ่ได้ขายเพียงดอกขายทานว่าไผก็สิฮู้แล้วคนขายทานว่ามันสิมีเงินบ่หรือมันบ่มีข่อยว่า
โดย
ก็มีเงินซำนั้นซำนี้แล้วข่อยว่าสิแหละ
เฮาไปขออยู่นะแบบขอต่อราคาเนาะว่าง่ายเนาะ เฮาก็มี
เพิ่นก็ว่าสิมาอยู่อีหลีบ่เพิ่นว่าเจ้าของที่เพิ่นน่ะมาหาแล้วว่าคันได้ที่ได้ทางนี่ก็สิมาปลุกตูบปลุกบูอยู่พี่และเผาถ่านเผาเพียงและตะคอยนำเผาถ่านว่ะ
อ๋อแต่ว่าเผาอยู่พุ่นได้บ่
ได้อยู่
เผาถ่านอยู่พุ่นก็ได้บัดนี้
ได้
ถามเพิ่นเรียบร้อยอยู่
อาชีพกับเผาถ่านได้ว่ะเผาถ่านขายว่ะ
ถ้าได้ก็ดีเด้อเนาะเฮาสิได้อันแบบเผาอยู่พุ่นเลยเนาะ
แม่น
สิได้เผาแบบที่ตัวเองเลยนะบ่ได้เที่ยวไปเที่ยวมา คือว่าเว้าง่ายภายภาคหน้าเฮาได้ปลูกเฮือนเนาะ
แม่น
ตอนนี้ระหว่างนี้ก็อยู่พี่ก่อนเนาะขอแต่ว่าได้ที่ทางไว้ก่อน
วิทาวิพ้นกับเจ้าที่เพิ่นก็สิบุกเบิกต่ออีกได้
อ๋อ
เพิ่นก็ว่าซั่นนะสิบุกเบิกต่อไปอีกเพิ่นว่า
โดยที่เพิ่นคือสิกว้างเนาะ
พวกแล้วเพิ่นอันแบบเพิ่นซื้อแล้วเพิ่นบุกเบิกแล้วเพิ่นเฮ็ดจัดชั้นขายหั่นนะ
โอ้
เฮ็ดจัดชั้นขายต้นละแสนปลายผู้ใด ต้นละ140,000 150,000ผู้ใด
โดย
อันนี้ก็เพิ่นอยากได้100,000เพิ่นว่าราคาหัน100,000คนบ่มีสุดๆเลย100,000ก็ขออยู่หั่นน่ะนั่งขออยู่หั่นน่ะข้อยกะนี่ได้จ้ะไปกับผู้นี้กับผู้นั้น
ก็ขอ
ขอ
ให้ลูกให้หลานเนี่ยเนาะ
ขอให้ลูกให้หลานเฮ็ดจังได
เพราะว่า
มันบ่มี
เงินที่ว่าซื้อก็บ่แม่นเงินเราเองเนาะว่าง่ายเนาะก็เป็นเงินผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยากช่วยซื้อให้มีที่อยู่ที่เช่าเป็นของตนเองเนาะ
แม่น
โดยลำพังตัวเขาหาก็จักยามใดสิได้ยามใดสิมีหั้นนะคือว่าง่ายอาชีพเฮาก็เผาถ่าน
อาชีพกับเผาถ่านเผาถ่านก็พอสิได้อันลวงได้หลายพอได้กินกับบ่กุ้มบ่แม่นสิสั่งดอก
โดย
เขาผู้อันหากับเผาถ่านมา7-8 ปีหรือ10 ปี แม่ได้แต่91บ่เห็นได้จ้ะ
<laughs> เลย
แม่ให้แต่91ผู้เห็นได้เพียง
พอได้แต่ใช้จ่ายนี่เนาะ
พอได้แต่ใช้จ่าย เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเท่านั้น
โดย
อยู่น้ำผัว
<laughs>
โตบัดบ่มีที่ให้ลูกอยู่ไปอยู่นี่ละเห็นไหมล่ะ
โดย
เขาก็อยู่น้ำผัวน้ำปูน้ำยาเขา
โดย นั่งไปนั่งมาก็ยังฮ้อนเข้าฮ้อนเข้าบัดนี้เนาะ <laughs>
บ้านนี้หันกะคันเพิ่นให้นี้แต่นี่น่ะก็สิย้ายไปอยู่น้ำน้องทงเลยคือแม่นี่ก็ได้
เดี๋ยว
น้องทงนั่นได้ที่กว้างไงเด้
<laughs> เลยก็
ก็ไปขออยู่น้ำเพิ่นอีก
ก็อยู่นำลูกนำหลานเนาะ
แม่นอยู่น้ำลูกน้ำหลานอีก
เลย
<coughs> มันบ่มีบ่อนไปได้ก็บอกกับบ่อนอื่น
ก็
อยู่นี่ก็เพิ่นเฮ็ดเฮือนอยู่หันก็เพิ่นเฮ็ดเฮือนแล้วก็บ่มีแล้วคันบ่ไปอยู่น้ำลูกน้ำหลานอีก
โดยก็ดีคือกันเนาะสิได้มีหมู่มีคู่ไปอยู่นำเนาะ
<laughs>
<laughs> เลยก็อยู่นำกันนั่นแหละสิบ่เป็นหยังดอกที่เฮาก็กว้างขวางอยู่เนาะ
แม่น
โดยตามหาได้ โดย ฮะจั่งใดก็ไปหากินข้าวกินน้ำเนาะทั้งป้ากับน้องธงก็ ต้มหน่อไม้บ่
แหละต้มน้ำไม้แหละ
สิไปซื้อแนวกินอยู่บ่
ก็ว่าสิไปอยู่
โดยฉันจะเอาเงินให้ไปซื้ออันแนวอยู่แนวกินมาสู่ป้าสู่ลุงกินเนาะเฮ็ด <laughs> หลังคาไม่เมื่อย โดยให้กินของอัน แซ่บๆจักบาทกินแต่หน่อไม้เป็นดวงบ่ได้
น้ำไม้ <laughs> มือได้กันน้ำไม้แหละ
<laughs> โดยกินเนาะหน่อไม้
ไม้บาวจันอัน มาให้น้องทงมานะกับที่สองมือเลย
โดย เราก็บ่ได้ซื้อหยังมาเนาะเพราะว่าเข้ามา ตามทางนี่ก็บ่ได้มีแนวกินนะ โดยเดี๋ยวจะให้
บ่ในบ้านนี่ก็บ่ได้มีเขาบ่ได้ขายในบ้านนี่คันบ่บรรทัดพวก ขายแหละขายข้าวต้มขนมขายลูกมีมาเท่านั้นแหละ
โดย
ปลาทู
ปลาทู
เนาะ
โดย
คันแนวกินอย่างอื่นเป็นแกงเป็นอ่อมเป็นอันนั้นก็บรรทัดพุ่นเลย
<laughs> โดยซั่นเราจะเอาเงินให้ทางน้องธงไปซื้อมาสู่ป้ากับลุงกินเด้อ โดย ซื้อในอยู่ในกินเนาะ สู่กันกิน <laughs> ก็กินแต่หน่อไม้หลายก็เมื่อยเพลียแหละเนาะเฮ็ดเวียกหนักครับช่วงนี้ <laughs> จั่งใดก็สู้ๆต่อไปเนาะอาชีพเราเฮ็ดทาน
เลย
สู้เลยได้แล้วมันบ่มีสู้พอได้อัน สืบมื้อสืบวันกินไปว่าซั่นซะ
โดยถ้าเฮาบ่เฮ็ดแนวนี้จักสิเฮ็ดหยังบัดนี้เนาะ
เฮ็ดหยังบ่จักแนวเฮ็ด คันว่าสิไปเฮ็ดหลาเหตุการณ์ก็เฮาเฒ่าแล้วผัด
ยากนะเนาะ
เพิ่นบ่เอาอ่ะเพิ่นผัดบ่เอาเฮาอีกเพิ่นบ่อยากใช้แรงงานคนเฒ่า
เหือแฮงเฮาบ่ถึงเด้อเนาะ
แม่น
โดย งานการมันก็ หายากแล้วเฮาเฒ่า
แม่น
<laughs> อายุก็หลายเนาะ
แม่นเอาเฒ่าแล้วผัด
โดย
คันว่าพื้นสิค้าขายก็จักสิขายยังคันว่าไปตลาดผักขายในตลาดก็ เจ้าขายบ่ออกก็มันก็เน่าเจ้าก็พักข่อยก็พักหั่นน่ะ
แม่นแม่น ผักก็หลายเนาะ ก็คือกันกับอันหน่อไม้นี่แหละ
แม่น
หน่อไม้ก็ เวลาไปหาก็ มาวางขายตามหัวถนนทางเต็มอยู่
จักไผสิซื้อของไผบาด
จักไผสิซื้อของไผ
เจ้าก็หน่อไม้ข้อยก็หน่อไม้แล้วจักไผมาซื้อ
ก็ แม่นขายแบบถูกๆก็ยังบ่มีคนซื้อว่าง่ายเนาะ
แม่น
บัดมันมีอะนะช่วงที่ว่ามันมีแบบไผก็ไปหามาขายบัดนี้
แม่นแหละ
ไผก็อยากได้เงินมา ใช้จ่ายในครอบครัวเนาะ โดย จั่งใดก็เฮากลับกันเด้อป้าเด้อโดยมื้อหน้ามื้อในสิเข้ามาเล่นนำใหม่โดยเนาะโดยก็เฮ็ด ที่ทางให้แล้วไว้เนาะ <laughs> สิได้อยู่
โดย
เร่งมือมื้อนี้เนาะโดยสบายดีทั้งป้าน้องธงเนาะโดย
สบายดีสบายดีอยู่ดีมีแฮงสู่สู่คนเด้อ
โดย โดย โดยจ้าเจ้า <laughs> ก็โอเคเนาะมื้อนี้ก็บ่าวบุญก็ได้เข้ามาเล่นนำน้องธงคือเก่าเนาะโดยเรื่องที่เรื่องทางเพิ่นนี่ก็ถือว่า ได้แล้วพี่น้องเอ้ยถือว่าสิสำเร็จ เป็นที่เรียบร้อยเนาะรอแต่ ทาง เอาเตียงเพิ่นเข้ามาซื้อเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็คือจับจองได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะโดยก็ถือว่า สำเร็จเรื่องที่เนาะโดย ก็ยินดีนำน้องธงเนาะที่จะได้ที่ทางเป็นของตัวเองโดยก็ต้องขอขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีทุกทุกท่านเลยเนาะที่อยากให้น้องธงน่ะมีที่ทาง เป็นของตนเองเนาะที่ได้สะดวกสบายเฮ็ดหยังก็ โดยตอนนี้เพิ่นก็พักกินข้าวกินน้ำเลยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันแดดพี่น้องเอ้ย <laughs> โดย ก็ฝนสิตก ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนี่แหละมันแดดฝนเนาะพี่น้องเนาะโดยจังใดบ่าวบุญก็สิต้องเดินทางไปต่อแล้วมื้อนี้เนาะก่อนอื่นเนาะบ่าวบุญก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณนะทางพ่อแม่พี่น้องกันเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวบุญตั้งแต่ต้นจนจบถ้าหากว่าบ่าวบุญเฮ็ดผิดพลาดประการใดว่าผิดว่าถูกก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเนาะสำหรับคลิปนี้ บ่าวบุญก็ขอฝากให้พี่น้องช่วยได้ช่วยแชร์ช่วยติดตามให้กำลังใจบ่าวบุญคือเก่าก็ไปพอไปเจอกันคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้บ่าวบุญจะต้องเอ่ยคำว่ากราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะไปแล้วสบายดีฮ้อนพี่น้องเอ้ย